สวัสดีค่ะ คลิปนี้มดก็รวบรวมการทำเถียงนาน้อยมาฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นกำลังใจให้มดมาโดยตลอดนะคะ เริ่มจากวันแรกเลยก็คือวันที่ 17 ค่ะมดก็ทำพิธีนะคะก่อนที่จะลงเสาเนาะก็ทำตามประเพณีค่ะสำหรับเสานะคะมดใช้เป็นเสาหน้า 5 ค่ะ ใช้ทั้งหมด 9 ต้นนะคะ ความสูงของเสาอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ มดทำเป็นเถียงนายกพื้นมดก็เลยต้องใช้เสาความสูงประมาณ1 เมตรนะคะ ฝังลงไปในดิน 30 เซนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาถักฐานตัวพื้นด้านบนด้วยเหล็กนะคะ รอให้ปูนแห้ง 1 วันค่ะ หลังจากที่ปูนแห้งแล้วพ่อบ้านก็จะมาเชื่อมทำฐานค่ะ สุดยอดมากๆเห็นไหมคะ ตัดชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็มาเชื่อม รวมทั้งเก็บรอยละเอียดรายละเอียดของรอยเชื่อมได้สุดยอดมากๆค่ะ ใช้เวลาอยู่ 3 วันค่ะทุกคนหลังจาก 3 วันผ่านไปเราก็มาขึ้นโครงด้านบนกันนะคะ ส่วนด้านบนค่ะพ่อบ้านก็สุดยอดเช่นกันค่ะนี่ค่ะ ก็ปีนขึ้นไปนะคะทำด้วยความระมัดระวังค่ะ ทั้งเชื่อมทั้งเก็บรายละเอียดของงานก็คือพ่นสีกันสนิมนะคะ แต่เหล็กที่มดใช้เป็นเหล็กกัมมาไนท์นะคะ มดใช้เหล็กกัมมาไนท์ก็จะมีเหล็กกล่อง3คูณ2คูณ3แล้วก็3คูณ4นะคะ ใช้เวลาก็ 8 วันเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ได้เวลาที่เราจะต้องมุงหลังคากันแล้วค่ะนี่ค่ะมดใช้เป็นกระเบื้องลอนคู่นะคะลอนออกใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ลอนเล็กค่ะ ใช้มุงกระเบื้องก็ 1 วันเต็มๆเลยนะคะ หลังจากมุงกระเบื้องพ่อบ้านก็พามาลุยงานหนักค่ะทุกคนนี่เลย หนักไม่หนักค่ะ แผ่นหนึ่งก็100กว่ากิโลนะคะ เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดสำหรับปูพื้นค่ะ มดใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดความหนา 16 มิลสำหรับปูพื้นนะคะ จบจากงานปูพื้นเราก็มาต่องานข้างฝาค่ะทำตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่ได้พักได้ผ่อนกันเลยนะคะ สุดยอดมากๆด้วยความที่เราตั้งใจอยากจะเห็นเถียงนาน้อยๆของเราให้ไวๆนะคะ นี่ค่ะพ่อบ้านก็เก็บรายละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยนะคะสำหรับการติดข้างฝามดใช้เป็นแผ่นเมทัลชีตนะคะ PU โฟมหนา 1 นิ้วค่ะ สามารถสั่งได้เลยนะคะ จะทำให้เถียงนาของเราไม่ร้อนจนเกินไปนั่นเองค่ะนี่ค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดตอนนี้ไป 17 วันแล้วนะคะ แต่ยังไม่เรียบร้อยค่ะมดต้องขอตัวพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามดต้องกลับไปหางบมาเพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะ มดยังไม่มีทางขึ้นก็คือบันไดนั่นเองเรายังไม่ได้ทำบันไดนะคะมดจะต้องทำบันไดในฝั่งทางขึ้นทางนู้นนะคะ มุมเสานู้นเลยที่มดจะต้องทำทางขึ้น และอีกหนึ่งอย่างก็คือปูกระเบื้องนะคะ ทุกคนมดต้องปูกระเบื้อง แล้วก็กรุผนังค่ะ ส่วนประตูหน้าต่างเราเตรียมมาแล้ว ก็ยังไม่ได้ใส่เส้นเช่นกันค่ะ เพราะว่ารีบจริง ๆ ค่ะ ขอตัวไปผลิตเงินหรือว่าหางบเพิ่มเติมขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับ 17 วันที่มดทำเถียงนาน้อยๆของมดนี้ค่ะ